สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยานๆกดเยอะๆนะคะคลิปแรกของวันนี้เราไปดูตำนานเถิกศรีหกหกหกกันค่ะ การถือกำเนิดการจุติเออลงมาเกิดในครรภ์พระมารดาของเถิกศรีหกหกหก
อันนี้ตะกี้มันบ่มีท่านบ่รู้จัก
อ๋อแสดงว่า ป้าแตนนี่ไปคลอดอยู่มุกดาหารอยู่ไอยอยู่นิคมคำสอยคุณ
อืม อยู่นิคมคำสอย
อยู่บ้านบ้านบ้านนั่นก็
บ้านหนองดวน
อยู่บ้านน้องด่วนโอ
แม่น้
เพิ่นไปจุติอยู่บ้านน้องด่วน
แม่นอยู่บ้านหนองดวน
ค่ะเราย้อนกลับไปที่เหตุการณ์วันเกิดของอีเถิกเมื่อวานกันหน่อยนะคะอย่างที่บอกไอ้ไหลนี่หือมากเลียขนาดหนักนะคะทำคลิปให้ ยายสมควรเล่าถึง กำเนิด เถิกศรีถึงสองคลิปนะคะก็มีการเล่าทีนี้ดิฉันฟังแล้วดิฉันก็แปลกใจนิดนึงเดี๋ยวจะพูดในตอนท้ายแต่เนี่ยเห็นไหมคะโอ้ย พากันเลียแคมอีเถิกแบบฮามาก วันเกิดบางปีที่เกลียดอีเถิกก็จะพูดแบบทวงบุญคุณ ว่านี่นะรอดมาพวกกูอย่างนู้นกูอย่างนี้กูนั่นกูนี่ อันนี้แบบโอ้โหกลายเป็นมันเป็นการกำเนิดของนางฟ้าตัวน้อยๆไอ้ไหลถึงกับใช้คำว่าจุติออด เออเพิ่นไปจุติอยู่ที่บ้านหนองนวล ไอ้ไหลมึงนี่ควายจริงๆเรียนจบปริญญาตรีมาในสายนี้แล้วคืออยู่ในวัดในวามาไอ้พวกคำพวกอย่างนี้มึงน่าจะรู้ จุติไม่ได้แปลว่าเกิดแปลว่าตายห่าค่ะ เทพบุตรจุติมากำเนิดจุติคือต้องตายห่ามาก่อนถึงจะมาเกิดได้ คนทั่วไป ถ้าไม่มีความลึกซึ้งก็จะไม่รู้ว่าไอ้จุติเนี่ยมันไม่ได้ชอบพูดกันว่าอุ้ยจุติมาน้องแบบอวยไงแบบเบียร์แคมแผลบๆไงอวยไงอู้โอ้เพื่อนมันจุติจุติแปลว่าตายห่าค่ะ <laughs> อีเถิกไม่ได้จุติอยู่ที่นั่นมันตายห่ามาจากตรงไหนก็ไม่รู้ นะคะชาติที่แล้วเนี่ยตายห่ามาจากตรงไหนก็ไม่รู้แต่มาถือกำเนิดมาเกิดมาคลอดที่บ้านหนองนวล อู้อยากจะเลียแคมก็อุ้ยพี่สาวฉันจุติมาเลยนะอุ้ยไอ้ควาย <laughs> แล้วเรื่องเล่าแปลกๆนะคะ กำเนิดอีถึกเนี่ยที่อีก้อยเล่าให้ดิฉันฟังมันคนละเรื่องและที่ไอ้ไหลเคย พูดเคยจาไว้มันก็คนละเรื่องนะคะเดี๋ยวฟังต่อค่ะ
กะ
ไปเกิด
มันกะไอ้ แบบว่าไปอยู่หันมันกะ แบบว่ายายก็เป็นคนสมบูรณ์แน่ว่าอั่นต่อบ่แม่นว่าคนสิ
อืม
สิสิจน
เอ้ากะ
กะมีเถียงใหญ่อยู่เด้
ตายะตาซ่านบอกว่าหมายองเอ้ยมายองบอกเพิ่นว่า
เออ
เออ
เออก็ก็เถียงใหญ่เด้เถียงใหญ่เด้ไต เถียงใหญ่บ้านก็ คนนั้นไปอยู่ได้เป็นเช้าเป็นสามสิบพุ่นล่ะ
ป๋าที่เธออวดรวยด้วยนะฉันไปอยู่ตรงนั้นฉันไม่ใช่คนแบบกระจอกงอกง่อยนะยะเถียงนาของฉันนี่ใหญ่กว่าเถียงคนอื่นก็โอ้โหเถียงใหญ่ขนาดที่คนนี่เข้าไปอยู่ได้เลยยี่สิบสามสิบแต่ก่อนไอ้ตอนเล่าตอนลำบากไม่ได้เล่าแบบนี้นะคะว่าโอ้โหเนี่ย หนีตามเข้ามาแล้วก็ลำบากเออดิฉันก็งงๆเออเออเลยตอนนี้เลยรู้แล้วว่าเวลา ไอ้ไหลเนี่ยมันเหมือนใครเล่านี่ไปทีเล่านั่นไปทีนึง แต่ก่อนไม่ได้เล่าแบบนี้นะคะเล่าแต่ว่าโอ้ยลำบากไป อยู่กันกว่าจะมีลูกมาแต่ละคนนี่โอ้ยมันลำบากมันโอ้โหอันนี้แบบฉันอยู่ฉันอุดมสมบูรณ์นะยะฉันร่ำรวยนะยะเถียงฉันใหญ่นะยะอยู่ได้เป็นสาวเป็นสามสิบคนเลยนะ ตอนนี้รู้แล้วค่ะมาจากไหน
บ้านนี้ไอเอ็นเว้ามา ไอเจ็บท้องนี่เนาะบ่ทันได้เจ็บท้องบ่ทันได้ออก อันคนไปเอิ้นคนมาแต่อัน อันเฮ็ดบาดก็เจ้ามาเบิดทุกคน มาบอกบอกยังไงกะเฮาก็มีชื่อเสียงในนั่นน่ะเนาะเขาเจ้าก็ศรัทธาแน่เฮาเป็นคนดีบอกยังไง
อืม
เวอร์ชันนี้แปลกดีนะคะเวอร์ชันอวยอีถึกเนี่ยแปลกดี ก็คือว่า เป็นคนร่ำรวยเนาะเราเป็นคนรวยเราเป็นคนดีใครๆก็ศรัทธาเรา แค่เจ็บท้องเนี่ยคนก็มาเฝ้ากันเหมือนเอ่อพระราชินีจะคลอดลูกอุ้ยเรา มีคนศรัทธาเราดิฉันนึกถึงไอ้คำที่ไอ้ไรบอกว่ามันเป็นผู้มีอิทธิพลย่อมย่อมในหมู่บ้าน <laughs> รู้แล้วค่ะ สันดานนี้ท่านได้แต่ใดมา <laughs> โอ้ยตั้งคำถามมาตั้งนานสันดานนี้ท่านได้แต่ใดมามาฟังตรงนี้ปุ๊บเข้าใจค่ะ ได้มาจากไหน แต่ก่อนทำไมบอกยากจนอุลำบากโอ้โหลูกแต่ละคนกว่าจะคลอด มันโดยเฉพาะไอ้คนโตเนี่ยไม่ได้คลอดโรงพยาบาลมันอูมันลำบากมากเลยอันนี้แบบอันนี้กลายเป็นอูฉันมีเถียงใหญ่นะคนเต็มหมดเลยเนี่ยพอฉันเริ่มยังไม่ทันจะเจ็บท้องคนก็มากันเต็มเลยคนบอกกันต่อๆเพราะทั่วทุกคนรักฉันเป็นห่วงฉันฉันชื่นชมเพราะว่าเราเป็นเป็นผู้มีอิทธิพลย่อมย่อมเป็นเราเป็นคนดี ถ้ามาเปรียบตอนนี้เกิดเป็นอะไรไปดิฉันว่าจะมีเพื่อนบ้านมาช่วยไหมคะ ตีกันกับผัวยังไม่มีใครโผล่มาดูเลย
เดี๋ยว เอฟ ซี เขาสิสงสัยเป็นหยังจังจำได้ จังหูจักว่าหกอัน ไอเที่ยงคืนหกนาที
โอ้
อืมต้องอธิบายตรงนี้เนี่ย
เที่ยงคืนหกนาทีบ่ อันมันมีมีผู้หนึ่ง มันมีผู้หนึ่งเว้าง่ายๆเพิ่น อันคนผู้นั้นน่ะ เว้าได้บ่นี่เนาะ
ได้ได้ได้
อ่ะ คนผู้นั้นน่ะ
ก็ คุณยายก็เล่าเรื่อง เก่าของตัวเองโดยมีลูก ทั้งสองคนเป็นตากล้องผู้กำกับใช่ไหมคะแกก็เล่าความยิ่งใหญ่อลังการของการถือกำเนิดของนางฟ้าตัวน้อยสมพรหลาโพนะคะเวอร์ชันนี้แปลกมากเพิ่งเคยได้ยินคือพ่อแม่ร่ำรวยอูฟูเป็นคนมีหน้ามีตาในนั้นเลยใครๆก็ชื่นชมเพราะว่าเป็นคนดีมีเถียงนาใหญ่ แล้วก็โอ้ยตอนคลอดเนี่ยทุกคนมากันหึมมากันหึมมากันหึมมีคนมาเยอะแยะมากมาย ทีนี้ เสียงลูกสาวก็คือแม่ก็เล่าแบบเป๊ะเลยนะเที่ยงคืนหกนาทีที่จำได้โอ้โหเป๊ะมากเป๊ะเวอร์ก็ตลกดีนะคะ เกิดวันที่อะไรเวลาไหนจำได้เป๊ะเวอร์แต่เวลาไปแจ้งเกิดเนี่ยสิ <laughs> ที่ถึกเนี่ย มันเคยเล่าว่าในใบเกิดของมันเนี่ยมันเกิดวันหนึ่ง แต่ตัวจริงๆมันเกิดวันที่หกมันก็จะยึดถือเอาวันที่หกเนี่ยเป็นเป็นเป็นสรณะว่างั้นเถอะ แล้วก็มียายสมควรก็ออกมาเล่าสำทับว่าเกิดวันที่หกจริงๆเวลาเที่ยงคืนหกนาทีอู้บ๊อบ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 รับป๊อบป๊อบรับป๊อบป๊อบคือเอาเลขเหมือนกับเป็นเอาเลิกเอาชัยเลยเนาะเกิดวันที่หก ตอนเที่ยงคืนกับอีกหกนาที นางตัวลูกสาวที่นั่งข้างก็บอกว่าต้องเล่าด้วยนะเดี๋ยวเขาจะ เอฟ ซี จะสงสัยนานเป็นห่วง เอฟ ซี เป็นห่วงความรู้สึก เอฟ ซี เดี๋ยว เอฟ ซี จะหาว่าโกหกต้องเล่าต้องเล่าเป็นห่วง เอฟ ซี ยายสมควรก็หันไปถามลูกก็ พูดได้ป่ะลูก <laughs> วันนี้นะคะคลิปเนี่ยดิฉันได้คำตอบหมดเลยว่าสันดานนี้ท่านได้แต่ใดมาไอ้ไหลไงพูดได้แม่แม่พูดได้ไหมแม่เห็นว่าเมื่อเช้าเอ่อ นั่งด่าแม่นอกไส้อยู่เพราะแม่นอกไส้ตื่นสาย <laughs> มาคุมการขึ้นไลฟ์ไม่ทัน คือคุณคุณคุณจำเป็นด้วยเหรอที่จะต้องมีใครเป็นเป็นประแจคอยดูให้แต่ก่อนคุณก็ไม่เคยมีไม่เคยมีมาไม่ใช่เหรอแต่ อีก้อยเป็นแหล่งข้อมูล คอยจะต้องก็ต้องคอยบอกว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ไอ้นี่ก็ไปอ่านเอาแล้วก็จะได้พูดอะไรต่ออีกก้อยจะต้องคอยบรีฟเอาไว้อย่างนี้นะคะอันนี้ สงสัยว่าคุณยายสมควรคงจะดูไลฟ์ลูกชายทุกวันเพราะทุกวันไม่เคยมีไลฟ์ไหนที่ลูกชายจะไม่ถามว่าพูดได้ไหมแม่ แม่พูดได้ไหมแม่ ยายสมควรก็เลยติดว่าพูดได้ไหมลูก เรื่องนี้แม่พูดได้ไหมลูก <laughs> เอ๊ะฉันจะไปถามใครดีคะ พูดได้ไหมลูก ต้องถามสามีจีหรือเปล่าพูดได้ไหมลูกเรื่องนี้แม่พูดได้ไหมลูก ว่า ไอ้สวนยางริมลำห้วยมันอยู่ตรงไหนแม่พูดได้ไหมลูก <laughs>
อันมักแม่บอกยังไง
อืมผู้เบาเก้าว่าสันเถอะ
มักแม่ เออ
อ๋อผู้บ่าวเก่า
เออ
เออมักแม่ละอันมักแม่ละอัน
นี่ผู้จำเหตุการณ์ได้ดี
เพิ่นเอาไปซื้อนาฬิกามาใหม่
ผู้จำเหตุการณ์ได้ดี
ตอนนั้นตอนนั้นอยู่ในเหตุการณ์ <laughs>
ในเหตุการณ์ อ๋อ
เพิ่นไปซื้อนาฬิกามาใหม่ซื้อมามือนั่นเลยล่ะนาฬิกานั่น
อืม
บ้านนี้เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะตั้งเพิ่นกับหัวใส่ดิก็ดีใจได้
มันได้เหตุการณ์ใหม่บ่
เออเพิ่นได้นาฬิกาใหม่ล่ะอัน ก็ตั้งนาฬิกาใส่ เออได้โอ้ยหกทุ่มหกนาที
อืม
อ๋อ
เพิ่นนะอ่าหกทุ่มหกนาทีบานออกมา ออกมาเป็นแม่ยิ่ง ออกมาเป็นแม่ยิ่งโอ้ยเพิ่นว่า บ่ได้แม่ก็เอาลูกเพิ่น บ่ได้แม่ก็เอาลูกอะไรนั่นนะ
อ๋อ
เออ
เออ
เกือบเกือบ
อันนี้ไม่รู้มีใครสะกิดใจเหมือนดิฉันไหมคะ พอลูกสาวถามมาต้องบอก เอฟ ซี ด้วยนะว่า เอ่อรู้เวลาเกิดได้ยังไงตอนนั้น เขาก็เลยเล่าว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง ที่มาหลงรักเขา เขานี่คือคุณยายนะคะคุณยายก็เล่าว่ามีผู้ชายคนหนึ่งที่หลงรักคุณยายอยู่ คุณมีสภาพจิตใจกันยังไงคะผู้หญิงท้องมีผัวแล้วอยู่ตรงนั้นอยู่ในเถียงแถวนั้นด้วยกัน เป็นกลุ่มชุมชนที่มี เอ่อทำงาน ในไร่อ้อยมีเถียงอะไรอยู่ด้วยกันว่างั้นเถอะ เขามีผัวแล้วกำลังท้องอยู่ผู้ชายคนนี้หลงรัก แล้วคุณยายก็พูดอย่างแบบไม่เข้ามาหลงรักฉันคุณมีผัวแล้วนะคะ พูดอย่างภาคภูมิใจเลยอุ้ยนี่คนนี้คนนี้ เขาหลงรักฉันแล้ววันนั้นเขาซื้อนาฬิกาใหม่ เขาก็เลยดูเวลาให้ตอนคลอดลูกว่าเนี่ย หกทุ่มหกนาทีเดี๋ยวดิฉันจะพูดถึงเรื่องหกทุ่มหกนาที แล้วเขาก็ดีอกดีใจที่ลูกที่คลอดมาเป็นผู้หญิง ในเมื่อไม่ได้แม่กูก็จะเอาลูกคือคุณยายยังมี คุณยายท้องมีผัวนี่นะคะแล้วคุณยายยังยังยังเหมือนสาวๆที่นี่ขนาดฉันท้องขนาดนี้มีผัวแล้วยังมีคนมามักฉันคือจำได้เล่าแล้วตาแพรวพราวแพรวพราวเออ ก็แปลกดี <laughs> แปลกดีทีนี้มาที่หกทุ่มหกนาที ฉันมองออกแล้วละว่าจุดที่พยายามจะเล่าเรื่องและเน้นวันที่หก คลอดตอนหกทุ่มหกนาที เขาจะเหมือนอยากจะบอกว่าคนนี้เป็นเป็นอะไรที่เป็นเป็นเทพธิดา จุติตายหาจากฟ้าแล้วก็มาเกิดในท้องของยายสมควรเป็นคนที่มีบุญญาบารมีเห็นไหมเลขเกิดอ่ะมันหกหกหก เพื่อที่จะกลับเป็นเก้าเก้าเก้า เพื่อที่จะกลับเป็นเก้าเก้าเก้าแต่อย่าลืมนะคะว่าหกหกหกคือเลขอัปรีจังไรคือเลขปีศาจคือเลขซาตาน สมแล้วค่ะ ตอนนี้เข้าใจแล้วว่าทำไมอีเถิกมันถึงเป็นปีศาจเป็นซาตานได้ขนาดนั้นอีเวนนี่เกิดหกหกหกนี่เอง พยายามที่จะเล่าแต่งเล่าสร้างสรรค์ให้ลูกสาวตัวเองคือเลียแคมเต็มที่ว่างั้นเถอะ แต่ไม่รู้เลียแคมไปเลียแคมมาเราไปเห็นแคมของใครบางคน มันแปลกนะคะคุณอยู่ในชุมชนอะไรกันหรือผู้ชายที่ก็เห็นผู้หญิงคนนี้ท้องแก่มีผัวแล้วแต่ไปจีบตามมักตามจีบอยู่ เออ ถ้าชาญได้ยินจะรู้สึกยังไงคะ ถึงว่าไอ้ที่ตบตีกันเพราะหึงหวงกันเรื่องนี้หรือเปล่า โอ้โหวันนี้ดิฉันฟังแล้วคุณยายเล่าอวดรวย อวดความมีอิทธิพล อวดความสวยของตัวเองโอ้โหขนาดฉันท้องมีผัวอย่างนี้ผู้ชายยังมาป้อ อืม สันดานนี้ท่านได้แต่ใดมาเดนเคยถามไอ้ไหลมานานแล้ววันนี้ได้คำตอบ ทีนี้มาพูดถึงเวอร์ชั่นเก่าๆดิฉันแปลกใจดิฉันว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยินไอ้ไหลเล่าให้ฟัง ว่าอีเถิกเนี่ย ถ้าไม่ได้ตาชาญเนี่ย ป่านนี้ตายไปแล้ว เวอร์ชั่นที่เล่ากำเนิดอีเถิกก็คือว่าเขาอยู่กันอย่างยากจนข้นแค้นสองผัวเมีย แต่แล้ววัน ยายสมควรเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองจะคลอดลูก แล้วก็เลยไปฉี่ในเถียงที่อย่างเงี้ยไปฉี่ แล้วลูกก็หลุดออกมาแล้วตาชาญเนี่ยรองรับไว้ได้เคยได้ยินเวอร์ชั่นนี้ไหมคะ ดิฉันเคยได้ยินไอ้ไหลเล่า ก้อยก็เล่าให้ฟัง เอามาจากไหนอะ ไอ้เวอร์ชั่นยากจน แล้วไปฉี่แล้วลูกหลุดออกมาโชคดีว่าพ่อตะครุบไว้ได้เนี่ย มาจากไหนอะ เออมันมาจากไหนคะ ทำไมเวอร์ชั่นของยายสมควรวันนี้เวอร์ชั่นหกหกหกนี่มันโอ้โห ฉันร่ำรวยนะเถียงฉันนี่ใหญ่โตนะคนอื่นก็เถียงกระจอกกระจอกของฉันเนี่ยโอ้โหใหญ่โตแล้วพอจะคลอดเนี่ย มีคนมากันเต็มเลยเพราะฉันเป็นที่ชื่นชมของคนในชุมชนแถบนั้นใครๆก็เคารพนับถือเราเพราะเราเป็นคนดีแล้วก็ขนาดฉันอย่างนี้แล้วเนี่ยยังมีไอ้หนุ่มหมายปองฉันอีกไม่ได้ฉันก็จองลูกฉันก็ยังดีเพราะลูกเป็นลูกสาวก็เลยจองไว้ อะไรอย่างนี้หรือเปล่า คือแล้วไอ้ไอ้เวอร์ชั่นไปขี้แล้ว ลูกหลุดนี่มันคืออะไรคะ ใครเป็นคนเล่า ดิฉันเคยได้ยิน ไม่ตาชาญเล่าเองก็ ไอ้ไหลเล่าแต่ก้อยเล่าให้ดิฉันฟังเนี่ยแน่นอนค่ะ ว่าฉันมาจากไหนอะ ตอนที่เกลียดอีเถิกแล้วก็พูดเหมือนกับทำนองว่ามึงรอดมาได้มึงมีชีวิตมาทุกวันนี้ได้เนี่ยเป็นเพ่อพ่อนะ ถ้าพ่อไม่นั่นไม่นี่ป่านนี้มึงตายไปแล้ว แม่มึงไป ไปขี้ไปเยี่ยวไม่รู้ว่าท้องแก่แล้วไม่ได้ตั้งไม่ได้เบ่งด้วยมันปลุดออกมามันหลุดออกมา ใครที่เคยได้ยินเวอร์ชันนี้สงสัยต้องกดหนึ่งนะคะดิฉันเคยได้ยินจริงๆนะแปลกดี แต่ที่แน่ๆ คลิปเนี้ย เราได้คำตอบแล้วว่าทำไมอีเถิกมันถึง เอ่อ อะไรล่ะเป็นพวกนรลักษณ์นรชาติขนาดนี้ หกหกหกนี่เอง สองก็คือว่า สันดานนี้ท่านได้แต่ใดมา อ๋อ เสด็จแม่พระมารดามอบให้